มาก แต่แตงกวาเขายังอร่อยเลยมันไม่มีแบบไม่มีขมไม่มีอะไรเลย ใส่ใจทุกขั้นตอน
ไม่ปิดฝาด้วยเหรอทำไมไม่ปิดฝา
แต่เขาไม่ชอบกลิ่นยาไม่ชอบกลิ่นเม็ดมันอะคือเปิดแค่เปิดวันนี้มันก็ได้กลิ่นแล้วแบบ แต่รสชาติเนี้ยไม่เท่าไหร่ธรรมดา
ถ้าขนาดไม่ชอบไปกินได้นะอย่างเก่งถ้าเรา
ไม่แต่คือรสชาติมันไม่เหมือน
กินไม่เราไม่กิน
ทำกวาจริงมาก
กลิ่นเนี้ย
ลองให้เป็นเอม
กินอ๋อ อันนี้โต
ไม่กลิ่นอะไรไม่ชอบก็จะไม่กินเลยอะ
ไม่กิน เราไม่กินนมตั้งแต่2 เดือน อายุ2 เดือน
นม
นมแม่นมสด
ไม่น่าไม่โตเอาลอง
ไม่กิน ไม่กินเลย
น้องกินไม่ได้
จริงเหรอ
กินนมไม่ได้
กินแบบ
ความรัก
อ้วกเลยอะไม่ได้เลยอะได้กลิ่นก็แบบ
แต่นะว่านมฟาร์มโชคชัยอ่ะ มันหอมนม มันหอมกลิ่นนม
ความโชคชัยนี่อื้อมิวก็ใช่ปะ
ใช่
เอออร่อยมาก
น้ำชอบกลิ่
ไอติมอร่อยมาก
นมันแบบมันมีคาวนมที่แบบไม่ได้เหม็นคาวคาวแบบคาวหอมอะคาวที่เราแบบต้องการนม
อืม
ดมแล้วอยากกิน
ใจเย็น ของโชคชัยเหรอ
กินแล้วท้องเสียแต่ก็ยอมกิน
ที่กินนมท้องเสีย
ใช่เป็นคนกินนมไม่ได้อะท้องเสีย คือไม่ได้เสียเพราะของเขาไม่ดีนะเสียเพราะตัวเองแต่ก็ยังกินอยู่เพราะว่า
เพราะว่าตัวเอง
ชอบกินไอติมแต่ว่า
มันหอมมาก
เสียเพราะตัวเอง
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่อะ
ไม่ใช่
พี่กินแต่นมถั่วเหลืองอะ
ใช่น้ำเด็กๆน้ำต้องกินนมถั่วเหลืองพอน้ำกินนมแล้วท้องเสีย
เขากินแต่นมเปรี้ยว
มันเปรี้ยวชอบมากเลย
กินนมคั่วกินนมจืดตอนโตมาหน่อย
นมจืดกินไม่ได้เลยแบบโห นมจืดนมเหมือนกัน
ถ้าเด็กๆเขากินนมเปรี้ยวโตมากับนมเปรี้ยว
ใช่
ไม่ได้หรอ
แม่บอกว่ากินนมจืดแม่บอกว่าถ้ากินนมจะสูงกว่านี้อีก
ตอนอยู่วัดกินแต่นมเปรี้ยว ตอนบวชอยู่วัดกินแต่นมเปรี้ยวกับนมน้ำผลไม้
นมเสียเหรอ
กินไม่ได้อะ
นมมันเสียเหรอหรือว่าอะไร
ไม่ใช่
ของเรา
ยังอีก
พี่ไม่รู้จักนมเปรี้ยว
ของเรากินนมกินไม่ได้ไม่เป็นปันอะ
ของคุณถือเป็นปัณนะ เขาก็คงแบบ
อะไรอะคะ
แต่ละวันไม่เหมือนกัน
มันเหมือนกับว่าหลังเพล ห้ามฉันไงห้ามกินอะไรเงี้ยเออ
ของเราฉันได้แต่น้ำผลไม้ที่ลูกเล็กกว่า กำมือ ส้มได้แอปเปิลได้ฝรั่งได้
ส้มได้ไหมคะ ทุเรียนได้ใช่ไหมคะไม่รู้เลย
ไม่ได้
ช่วยอะไรก็กับเหมยมีพี่ก็
นิดเดียวเองทุเรียน
เอาให้กลีบนะเอาให้กลีบแล้วนะ
ทับทิมอย่างเงี้ยได้
น้ำทับทิมอะไรเงี้ยได้ไหม
ได้นะ น้ำ
องุ่น
สับปะรดไม่ได้องุ่นได้ แต่ถ้ามีเนื้อนะต้องเป็นน้ำอย่างเดียว
อ้าว ใช่เป็นน้ำเดียว
กินเนื้อไม่ได้หรอ
<laughs> ตอนนั้นตอนนั้น
ผักก็ไม่ได้น้ำผักก็ไม่ได้ได้แต่น้ำผลได้แต่น้ำผลไม้ผลเล็กๆ
เรากินไม่เป็น แต่แม่เราชอบ
ก็ตอนนั้นอะอะไรนะกิน
มันน่าจะอร่อยอะ
พาตอนพาเพื่อนใช่ไหม
ดูแล้วมีแบบ ชิมไหม
ไปกินแบบไอ
ไม่เอาไม่เอาอิ่มแล้วอิ่มแล้วค่ะ
อะไรนะน้ำว่านหางจระเข้แล้วมันมีวุ้นๆอะ ก็กินไปเรื่อยๆนะบอกเฮ้ยกินไม่ได้เนี่ยฉันไม่ได้นะห้ามฉัน เออก็ว่าทำไมมันอิ่ม
ไม่แต่
กินไม่รู้เรื่องเลย
อันนี้ได้เพราะหางจระเข้ได้
จริงเหรอ กรึบๆเงี้ยนะ
ชี สได้ช็อกโกแลตได้ ช็อกโกแลตต้องเป็น dark เท่านั้น dark แบบ 70% กินอย่างอื่นไม่ได้เลยกินนมไม่ได้
ข้าวเคิลไม่ได้
ได้ไหมเย็นเลือดไหลอะไรประมาณนี้
ที่จริงมันควรจะผอมใช่ไหมคะ
อะไรนะ
อ้วนกว่าเดิม
ตามหลักแล้วอ่ะ
ก็ฉันสองมื้ออ่ะ
มันจะผอมปะ
น้ำหนักขึ้น
ก็ไม่ผอมนะเพราะว่ากินน้ำผลไม้ก็มีแต่น้ำตาล
ไม่
ใช่น้ำผลไม้นม แล้วคือ
แล้วถ้าแบบหิวมากจริงๆก็ยังไงก็กินไม่ได้
คนเราจริงเนี่ยถ้าไม่กินข้าวเย็นอย่างที่บอกมันจะผลิตไขมันขึ้นมาร่างกายจะผลิตไขมันขึ้นมาเพื่อให้ร่างกายอยู่ได้โดยไม่มีอาหารมื้อเย็น คนที่อดมื้อเย็นแรกๆสังเกตได้ว่า ถ้าจะผอมอ่ะจะผอมลงมานิดเดียวแต่ถ้ากินกลับไปจะโยโย่เลยจะขึ้นเยอะมาก เพราะว่ามันผลิตไขมันมาอะไรเงี้ยมันคือไม่ควรอดอะอย่างที่บอกเคยบอกไปว่าอย่าอดข้าวเย็นยังไงก็ห้ามอดข้าวเย็นกินน้อยๆรุ่นน้องพี่อ่ะใช้เวลาเดือน2
กินน้อยดีกว่า
เดือนอ่ะลงมา10 กว่าโลแล้วคือผอมไปคนละคนเลยหล่อเลย
ทำไงวะ
โดยการเขาบอกว่า จริงๆไม่ยากเลยอย่างสมมติเราเช้ามาจะกินอะไรก็ได้อยากกินอะไรก็กินนะวันนั้นอ่ะอยากกินข้าวมันไก่ใช่ไหมได้เอาข้าวมันไก่แบ่งเป็น3 มื้อจานเดียวนะเช้ากลางวันเย็น3 มื้อข้าวมันไก่จานเดียวแบ่งให้ได้ แค่นั้นพอแต่กินให้ครบห้ามขาด
ก็จะท้องเสียเพราะว่ามื้อเย็นมันจะเสีย
มันเสีย
มันจะเสียแล้ว
แล้วมากินตอนเช้า
แล้วก็จะถ่ายเยอะมันก็เลยจะน้ำหนักลด
ยังอีก
น้ำพ่อแบบน้ำคนแบบที่ว่ากินเช้ากินเที่ยง
ยังอีก
อย่างมากกินได้ถึงแค่เที่ยงเย็นน้ำกินอันเดียวอันเดิมไม่ได้
เย็นกินแต่ไข่แต่ก่อนกินไข่ขาว
กินอ่ะคือพูดง่ายๆก็คือให้กินนั่นแหละแล้วก็เลือกกินหน่อยว่าต้องกินอะไรคำนวณแคลอรี่ให้เป็น
เป็นคนแบบตื่นสายเพราะฉะนั้นเช้าจะไม่กิน
ใช่
จะมากินแบบบรันช์กินรวมกัน
เที่ยง
บรันช์
เออ แล้วก็มื้อใหญ่
แต่ผู้ชายก็ยังดีหน่อยไงผู้หญิง
มื้อใหญ่เลย แล้วเย็นก็ยิ่งแบบยิ่งใหญ่หนักเข้าไป
ทำเย็นใหญ่
บุฟ เฟ่ บุฟเฟ่มาเต็มเลยจ้า
พอเขาตอนลดน้ำหนักมื้อเย็นคือน้ำแตงโมอย่างเดียว
ถ้าน้ำอ่ะ ถ้านอนดึกแล้วตื่นสายอาจจะผอมลง หรือว่าถ้าสอบอ่ะ ถ้าช่วงสอบอ่ะจะผอมเหี่ยวเลยอ่ะ
ทำไมอ้วน ช่วงสอบพี่อ้วนมาก
ถ้าคนสอบอะนะเป็นคนที่คนอื่นอ้วนทุกคนมีนะว่าผอมลง
อยู่แต่เป็นคนไม่กินดึกนะเป็นคนแบบดึกๆแล้วแบบไม่
อ้ำอ่านหนังสือไม่กินขนมเลย ไม่ชอบ
แกะขนมทุกๆ24 ชั่วโมง
อยู่เนี่ยกิน
อ่านหนังสืออ่ะ ถ้าช่วงอ่านหนังสือจะกินมื้อเดียว ตื่นประมาณแบบ3 โมง4 โมงเย็นเลยนะแล้วก็กินแล้วก็อ่านหนังสือถึงตีสองตีสาม
สมหวังอะ เฮ้ย ไอแผ่นมันคืออะไร
วัดป่าเขาสั่นมือเดียว
แผ่นมันคืออะไร
แต่กินแล้วมันกรอบๆอ่ะ
เห็นไหมแห้วบอกแล้ว
จักรจัน จักรจัน let's go
บอกแล้วว่าแห้วก็สมหวังกันมาอันเดียวกันนั่นแหละ
เอ้าไม่ใช่อันนี้ก่อนเหรอพี่ปอนก่อนไหมล่ะ
เร็วๆเขาเรียกไปอย่าชักช้ามัวแต่ข้ออ้างเห็นไหมบอกแล้ว
แนะนำเมนูครับอันนั้นก็แบบธรรมยุทธ์
อร่อยทุกอย่าง
แล้วแต่
เขาไม่ให้แกออกมากินข้าวด้วยเมื่อกี้แกไม่ได้ยินหรอ
แต่ละวัด
เขาให้ออกมาพี่เขามาไล่ทีหลัง
นี่ก็กินในบาตรคือตักรวม
โอเค
ตักรวมแต่ไม่ต้องคน
อ๋อ
จะมีหลายแบบ
ทำไมอ่ะ
เคยอ่านเอ้ยเคยเห็น
มื้อเช้ากินในบาตรใช่ปะฉันในบาตรปะ
เปลี่ยนดนตรีให้พี่
ฉันในฝาบาท
ทำไมอ่ะ ไม่ส่งเลย ฮะ ไม่ส่งเลย ไม่ส่งเลยแล้วแบบดีเราแบบขอคอรัสเพิ่มตรงนี้หน่อยเดี๋ยวท่อนบิดขอเพิ่มหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วเป็นไง
ทำไมเปลี่ยนอ่ะ
แต่ไม่กังวลนะเพราะว่าคุม dynamic เอาเองแล้วตอนเนี้ย
เอาใช้ดนตรีเดิมปะหมายถึงว่าอ๋อไม่ใช่ดนตรีเดิมเหรอ
แท็กใหม่แท็กใหม่
มันเปลี่ยนแค่ตอนไหนตอนแรก
มันแห้งอ่ะมันมีคือกลองกับเบสอ่ะมันเกาะกันดีโอ้มันดีแต่แบบรายละเอียดเช่นเปียโนข้างในมันไม่เลย แล้วกีตาร์ แต่ว่าคือมันโอเคตรงที่ แบบพอเขาปรับอะไรแล้วก็โอเคยิ่งโซโล่นี่ก็เดือดอยู่ใช้ได้ ท่อน bridge ฉันขอใช้อ่ะในเทปมันดีกว่า เหมือนกับว่า ตึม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 ฉันขอใช้อันนั้นมันไม่ตกคือมันตกเฉพาะกลอง
เปลี่ยน ดนตรีดนตรีหนักขึ้นแล้วก็มีคอรัสขึ้น
แล้วดีขึ้นไหมล่ะ
ตุ้มตึกตึกตึกอะไรเงี้ย
ตอนอยู่ตรงกลางไม่ค่อยได้ยิน
แต่เบสกับกลองอะ
เปรี้ยว
เสียง
หนึบมากหนึบจนแบบ
มอนิเตอร์อยู่ข้างๆแต่ว่าถ้ามันปรับให้ดังไม่ได้แล้วเพราะว่าถ้าเดินไปข้างๆมันจะดัง
ถ้าผมหลุดปุ๊บผมก็ กลับมายืนได้เลย ของพี่เป็นไง ดังใช่ไหม
เหมือนเดิม
ของคิวโอเคอันเดิม
แต่ที่ซ้อมเมื่อวาน
ของคิวโอเคอ่ะ
คือดนตรีแบบ
ของ
ดนตรี
ของ
คิวดนตรีดี
พี่มันเบาอ่ะ
คิวเขาทำให้จังหวะไอ้ดนตรี
แล้วก็ drop
กลองอ่ะแน่นขึ้น
หนึบด้วยหนึบฟังแล้วหนึบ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  ของแม็กก็โหดมากกีตาร์โปร่ง
พี่เดี๋ยวกินปอกเปี๊ยะใช่น้ำ
มันนำจะกิน
อยากกินแบบ
ไม่อยากกิน
เพราะเดี๋ยวทุกคนจะแย่งกัน มันอร่อยมาก
อย่ากินเยอะนะหมวย
อ๋อเนี่ย
บอกมันก็เยอะอยู่ดี
แต่ผมชอบเบสกับกลองยังไม่ค่อยชอบเปียโนอะไรเท่าไหร่
พอกินเสร็จก็มา สายตรงมากอะ
เพราะว่าผมหูเพี้ยนชัวร์เลยคือตอนแรกเขาส่ง B flat มาให้ใช่ไหมซึ่งเป็นคอร์ดที่ถูกต้องแล้วพอลองเก็บเพลงนี้ไว้ให้เธอหมดเลยพร้อมและยินยอมมอบความรักก็ยังถูก เอ้ยมอบความรักคำว่ารักอ่ะมันเหมือนกับว่าในลายคอรัสสามตัวนั้นน่ะ
มันไม่เข้ากับพี่
ไม่รู้ว่าใครเบี้ยวอ่ะต้องมีหนึ่งคนที่เบี้ยว
โอ้ย
งงมากอ่ะ
เสียงคอรัสนี่เขา
ลูกเรียกพี่ปะ
คือครูปะ
ทำใหม่ปะ
ไม่เสียงคอรัสคือเสียงในเทปของเรา
เทป
ของพี่ทำใหม่ของครู
ของใครของพี่
ของพี่น่าเป็นเสียงครู ใช่ไหมจำได้ไหม
ของพี่ไม่มีเสียงคอรัส
ฮะ
ไม่คิวไม่มี
ของหมวย
คนแรกอะมี
ของหมวยมี
หมวยอะหมวยอะมี
ของหมวยอะ
เพราะเลยล่ะ
จังหวะดังขึ้นแบบจังหวะแบบชัดขึ้นอะแล้วก็
ไม่ของหมวยดีฟังแล้วยิ่งแหกแล้วดีมากเลยอะ
มีคอรัสเพิ่มขึ้น เยอะด้วย
ผมพูดไม่รู้คุณฟังไม่รู้เรื่อง
เพราะเลยล่ะ
ได้
ของหมวยคือร้องอันเนี้ย ไม่ต้องรักเท่าฟ้าแบบอย่างเต็มอะ
ของหมวยคือไม่ต้องร้องเลยอะท่อนฮุกอะ
ไอ้บ้า
แค่เอาไม้ติดปากไว้อย่างเงี้ย
เมื่อกี้เขาแย่แล้ว
ลิปซิงค์บอกน้ำว่าให้น้ำมาลองฮุกใหม่ให้ลายคอรัสได้ยิน
กินอะไร กินทุกวันกินทั้งวันทั้งคืน
น้ำก็เลย น้ำบอกว่าไม่ก็เขาบอกว่าเปล่าแบบลองให้แบบตอนท่อนเนี้ยต้องแบบอย่างนี้อย่างนี้น้ำก็ ตกลง
คือให้มันได้ยินคอรัส
เหมือนครูเขาหาอะไรคอรัสมาให้เราไม่เพี้ยน
ไม่ไม่รู้ว่าเขากำลังพยายามหาลายคอรัสน้ำ
เนาะ
คือผมไม่แน่ใจว่า
หรือเปล่า
ผมพูดเลยเปิดตำราเดี๋ยวลองเปิดตำราก็ได้
ผมเพี้ยนหรือเปล่า
เหรอ
มันมีคนลากให้
มีคนร้องให้เหรอ
แต่มันจะเป็นลายคอรัสไง แต่ดัง
อันเดิมแหละ
เมื่อกี้เหรอ
อันเดิมอันเดิม ผมพูดอันเดิมเลย
อันนั้นน้ำเปล่าใส่
แต่เจ๋งมากชอบ เพราะปุณชอบเพี้ยนนะเปิดตำรา
เออ
กินได้แล้ว
มันมาตาม feel
พี่ชอบทำให้สงสัยว่าตกลงพี่หลง
กีตาร์โซโล่เมื่อกี้สำเนียงชัดเจนมากเลยรู้ว่าใครโซโล่
อะไรนะ สงสัยว่าถูกหรือเปล่าอะไรเงี้ยเหรอ
ไม่บอกอ่ะ
เมื่อกี้ใครถาม เมื่อกี้ใครถามว่าพี่เมย์เอากีตาร์ไปโซโล่อะ
เออฟังแล้วนะว่าอ้าว
สำเนียงชัดเจนมากเลย ผมรู้ว่าใครโซโล่เลย
ใครอ่ะ
ผมไง ไม่รู้อ่ะ พูดเล่นหรือเปล่า
ถามว่าใครเชื่อ
มีคนเชื่อไปแล้วหนึ่งคน
ไม่ใช่กูเป็นคนเอง
อร่อยอ่ะ
อร่อย
แต่ผมชอบไมโครโฟนมากบอกเลย
ทำไมอะ
แบบเดียวแบบ ดังมาก
มันอลังมากอะ
เอออย่างเงี้ย ก็พี่บอกว่าเออเดี๋ยว ใช่ป่ะ
อันนี้เล่นไงเล่นแล้ว
ก็พี่บอกว่าเออเดี๋ยวแล้วเอออย่างเงี้ยดัง
อะไรนะคุณโรจน์บอกให้มานะเก็บเสียงว่าเก็บ
ก็เก็บแล้วอุ่นใจ ครูไก่ก็บอกว่าอย่า
คิดภาพตอนมุกมีเสียง 100%
หนักสอง
ไม
ไม่
ต้อง
่
คงจะไม่เงียบ
ถอดกล้องออกอ่ะ
เป็นน้ำ